สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ดามาพร้อมกับเมนู ลูกชิ้นเนื้อผัดพริกอ่อน มาดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะนำกระทะขึ้นตั้งไฟจากนั้นใส่น้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมสับ ผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอม กระเทียมเริ่มหอมใส่ลูกชิ้นเนื้อ วันนี้พี่ดาใช้เป็นลูกชิ้นเนื้อผสมลูกชิ้นเอ็นเนื้อนะคะ ลูกชิ้นเริ่มสุกเติมน้ำเปล่าค่ะไม่ต้องเยอะนะคะ เติมแค่พอให้กระทะไม่ไหม้ค่ะ ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ใส่พริกอ่อนและหอมหัวใหญ่ ผัดจนกระทั่งหอมหัวใหญ่สุก หอมหัวใหญ่และพริกอ่อนเริ่มสุก ชิมรสชาติ ถ้ารสชาติได้ที่ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ ผัดอีกครั้งให้เข้ากัน ดูจนต้นหอมสุกนะคะ ต้นหอมสุกดี ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูผัดลูกชิ้นเนื้อใส่พริกอ่อน ลองไปทำทานกันดูนะคะ เมนูนี้ทำง่ายมากๆค่ะ โอเคค่ะ งั้นวันนี้นะคะพี่ดาต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้พี่ดาด้วยนะคะ